ประธานวุฒิสภาคองเกรสของสหรัฐเปิดเผยโครงการลับสืบสวนเรื่องราวเกี่ยวกับ UFO หลายคนคงเคยตั้งคำถามว่าเหตุใดเรื่องราวเกี่ยวกับ UFO และมนุษย์ต่างดาวจึงมักจะเกิดขึ้นในประเทศแถบยุโรป โดยเฉพาะอย่างยิ่งสหรัฐอเมริกา มีรายงานการพบเห็นอยู่บ่อยครั้งกว่าประเทศอื่น ต้องยอมรับความจริงว่าสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่ทรงอิทธิพล เป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลก เป็นประเทศที่มีความก้าวหน้าทางวิทยาการเทคโนโลยีล้ำสมัย พวกเขาสามารถส่งยานอวกาศไปสำรวจดาวเคราะห์ต่างๆ นอกโลกได้ พวกเขามีความรู้เรื่องจักรวาลที่มากกว่าประเทศอื่นอย่างแน่นอน แต่ขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจะเปิดเผยความจริงที่ได้รับรู้ หรือยอมแบ่งปันความรู้ที่ได้เหล่านั้นให้กับประเทศอื่นมากน้อยเพียงใด อีกทั้งเทคโนโลยีที่พวกเขามีอยู่ในปัจจุบัน พวกเขาคิดค้นขึ้นมาได้เองแบบก้าวกระโดด หรือแท้จริงแล้วพวกเขาได้รับเทคโนโลยีมาจากที่ใด สหรัฐอเมริกาแน่นอนว่าพวกเขาฉลาดไม่ใช่คนโง่ เพราะคนโง่ย่อมขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของโลกไม่ได้แน่ พวกเขาก้าวหน้าด้วยวิทยาศาสตร์ ไม่ได้เชื่อถือเรื่องงมงาย และการที่พวกเขาใช้เงินเป็นจำนวนมหาศาลเกี่ยวกับโครงการอวกาศและการสืบสวนเรื่อง UFO ทั้งที่เป็นโครงการที่เปิดเผยต่อสาธารณะ และอีกหลายโครงการที่เป็นโครงการลับ แน่นอนว่าสหรัฐอเมริกาไม่ยอมใช้จ่ายเงินไปในเรื่องไร้สาระและไม่เป็นประโยชน์อะไร มหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลกย่อมมีเป้าประสงค์อย่างแน่นอน โครงการสืบสวน UFO ของสหรัฐอเมริกาโครงการหนึ่งที่มีชื่อว่าโครงการ ATIP โครงการ ATIP นี้มีชื่อเต็มเป็นภาษาอังกฤษว่า Advanced Aerospace Threat Identification Program เป็นโครงการสืบสวนเรื่อง UFO ที่เป็นความลับมายาวนาน และในที่สุดโครงการดังกล่าวก็ได้รับการเปิดเผย และจบสิ้นลงในปี 2012 โดยกระทรวงกลาโหมของสหรัฐที่เป็นเจ้าของโครงการไม่ได้กล่าวอย่างแน่ชัดว่า โครงการสืบสวน UFO นี้จะมีต่อหรือไม่ แอบซ่อนไว้ในโครงการใดของกองทัพสหรัฐแทนหรือไม่ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ต้องถูกตรวจสอบจากหน่วยงานอื่น มันยังคงเป็นข้อสังเกตของนักล่า UFO โครงการ ATIP ที่มีชื่อย่อว่า AATIP เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2007 ถึง 2012 ใช้งบลับของกองทัพไปกว่า 22 ล้านดอลลาร์ต่อปี เงินสนับสนุนช่วงเริ่มแรกมาจากการเรียกร้องของแฮร์รี่ ลีด ประธานวุฒิสภาคองเกรส ซึ่งเป็นผู้ที่สนใจปรากฏการณ์อวกาศ เขาเป็นผู้ริเริ่มผลักดันโครงการ ATIP นี้ ลอร่า โอชัว โฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐ กล่าวว่า โครงการ ATIP สิ้นสุดลงในปี 2012 กระทรวงกลาโหมมีโครงการอื่นที่เร่งด่วนกว่า ที่สมควรจะได้รับเงินงบประมาณสนับสนุนนี้ กระทรวงกลาโหมเอาจริงเอาจังกับเรื่องภัยคุกคามจากนอกโลกทุกประเภทที่จะเกิดขึ้นกับทรัพย์สินของประชาชน แฮร์รี่ ลีด กล่าวว่า เราในฐานะประเทศมหาอำนาจ ซึ่งไม่ได้มีความสำคัญแค่ชาติ แต่มันหมายถึงโลกด้วย ถ้าเราไม่ทำในสิ่งที่ควรทำ ถ้าประเทศอื่นทำมากกว่าเรา มันก็ไม่ดี และในขณะนี้เรายังทำการวิจัยวิทยาศาสตร์ไม่มากพอ หมายถึงการศึกษาเรื่อง UFO ประเทศมหาอำนาจอื่นก็ทำเหมือนกัน ถ้าสหรัฐไม่ทำอะไร มันอาจจะสั่นคลอนดุลอำนาจของสหรัฐเองในอนาคต จอห์น แคเนฟ นักข่าว ถามแฮร์รี่ ลีดว่า ความคิดที่จะเปิดเผยเรื่อง UFO คุณเคยคุยกับเพนทากอนไหมว่า พวกเขาคิดอย่างไรที่ปล่อยให้ข่าวออกไปสู่สาธารณะ ประชาชนพร้อมจะรับรู้มันแล้วหรือในขณะนี้ แฮร์รี่ ลีดกล่าวว่า ผมคิดว่าสภาคองเกรสตัดสินใจเองไม่ได้ ควรจะมีการผ่านกฎหมาย แต่มันจะสร้างปัญหามากกว่าแก้ปัญหา เพราะมันจะมีการถกเถียงกันอย่างใหญ่โตของประชาชน ถ้าหากพวกเราไม่เปิดเผยความจริงออกไป ซึ่งผมไม่คิดว่ามันจะออกไปในทางที่ดีนักที่เราปิดบังมันไว้ การปล่อยข่าวควรจะเป็นการปล่อยออกทีละน้อยๆ จนรับรู้ว่ามันมีอยู่จริงหรือไม่ เพื่อไม่ให้เกิดการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกับกลุ่มคนที่เชื่อ UFO กับกลุ่มคนที่ไม่เชื่อ แต่จากข่าวล่าสุดผมทราบมาว่า เพนตากอนไม่ได้ตัดสินใจที่จะเปิดเผยในทุกเรื่อง UFO นะ มีหลักฐาน UFO เยอะ จนพวกเขารู้สึกว่ามันน่าละอายที่เราไม่ยอมรับความจริง แฮร์รี่ ลีดเป็นผู้อนุมัติงบโครงการลับเพื่อสืบสวนเรื่อง UFO งบส่วนหนึ่งถูกจัดสรรไปให้กับบริษัทเอกชนในลาสเวกัส ชื่อบริษัทสตาร์ทอัพเทคโนโลยีด้านอวกาศ หรือ Bigelow Aerospace ซึ่งเป็นบริษัทที่รับเหมางานให้กับ NASA เจ้าของบริษัทก็คือโรเบิร์ต บิเกโรซึ่งเป็นเพื่อนกันกับแฮร์รี่ ลีด ลอร่า โลแกน นักข่าวถามโรเบิร์ต บิเกโรว่า คุณเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวไหม โรเบิร์ตตอบว่า แน่นอนผมเชื่อแบบนั้น นักข่าวถามว่า คุณเชื่อว่า UFO มายังโลกของเราแล้ว โรเบิร์ตตอบ มนุษย์ต่างดาวมาโลกมีตัวตนอยู่จริง ผมใช้เงินส่วนตัวเป็นพันล้านเพื่อตามหามนุษย์ต่างดาว นักข่าวถามว่ามันไม่เสี่ยงไปเหรอที่จะพูดแบบนี้ต่อสาธารณะ โรเบิร์ต ผมไม่สนหรอก นักข่าวถาม คุณไม่สนใจว่าจะมีใครว่าคุณบ้าหรือ โรเบิร์ต ผมไม่สน นักข่าวถาม ทำไมคุณไม่สน โรเบิร์ตตอบ แล้วมันต่างกันตรงไหน ยังไงความจริงก็คือความจริง มันเป็นสิ่งที่ผมรู้มา นักข่าวถาม คุณเคยจินตนาการไหมว่า ตอนเดินทางไปในอวกาศจะเจอมนุษย์ต่างดาว โรเบิร์ตตอบว่า คุณไม่ต้องไปไหนหรอก คุณเจอมันที่นี่ได้ นักข่าวถามอีกว่า ที่ไหนคะ ถามจริง โรเบิร์ตตอบ พวกเขาก็เหมือนคนธรรมดาแบบเรานี่แหละ นั่นคือคำตอบของโรเบิร์ต บิกโกโล เจ้าของบริษัทที่รับเหมาโครงการของนาซา บริษัทสตาร์ทอัพเทคโนโลยีด้านอวกาศ บุคคลสำคัญอีกคนหนึ่ง หลุยส์ เอลิซอนโด เจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองกลาโหม และเป็นสมาชิกของโครงการ ATIP นี้ เขาได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวที่ชื่อว่าทักเกอร์ คาร์สัน ซึ่งนักข่าวได้ถามหลุยส์ เอลิซอนโดว่า กองทัพตัดสินใจที่จะหยุดโกหกเรื่องราวเกี่ยวกับ UFO คำถามก็คือทำไมพวกเขาต้องโกหกมาตั้งหลายปี หลุยส์ตอบว่าเป็นคำถามที่ดีครับ มันเต็มไปด้วยเรื่องที่มีความเป็นไปได้ที่รอที่จะระเบิดออกมา นักข่าวถามอีกว่ามีคนทุ่มเทอย่างมากในประเทศนี้ เฝ้าดูปรากฏการณ์วัตถุบินลึกลับ ซึ่งรวบรวมข้อมูล UFO ได้พอสมควรเลย เขาได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง หลุยส์ตอบว่า ผมตอบได้แค่ช่วงที่ผมทำงานให้กับ ATIP และในฐานะเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองกลาโหม สิ่งที่ผมได้รับรู้จากการทำงานที่สำคัญที่สุดและสังเกตเห็นได้เลย ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับ UFO ถูกปกปิดไว้นาน ซึ่งคุณก็ได้พูดมันไปแล้ว อากาศยานลึกลับเหล่านั้น มีการเร่งความเร็วแบบฉับพลัน ความเร็วระดับเหนือเสียง การเดินทางด้วยความเร็วปานกลาง การเดินทางเป็นขบวน การยกตัวขึ้นของยานที่เราเรียกว่าการต้านแรงโน้มถ่วง Anti-Gravity นักข่าวถามว่าความคิดเรื่องการพบเห็น UFO เกิดจากความผิดพลาดของจอเรดาร์ได้หรือไม่ หลุยตอบว่าเราก้าวข้ามเรื่องนั้นมานานแล้ว และมันก็คือความจริงอย่างแน่นอนในสิ่งที่เราค้นพบ นักข่าวถามว่านั่นเป็นคำอธิบายเรื่องมนุษย์ต่างดาว ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกว่ามันมีอยู่จริง หลุยตอบว่าสิ่งที่ผมเรียนรู้จากหน่วยข่าวกรองก็คือ เรามีระบบอาวุธที่ทันสมัยมาก เรดาร์ของเราไม่ใช่แค่ระบุได้เลยว่าเป็นโบอิ้ง 737 หรือมิก 25 หรือเครื่องบิน F-22 แต่สามารถระบุเป็นสายการบินได้ด้วยซ้ำไปว่าเป็นสายการบินอะไร และมันมีความแตกต่างระหว่างเครื่องบินกับยานบินลึกลับเหล่านั้น มันต่างกันมาก ถือว่าเป็นพัฒนาการเทคโนโลยีก้าวล้ำของเรา นักข่าวถาม คำถามสุดท้าย คุณเชื่อไหมในฐานะที่ทำงานกับกองทัพมานานกว่า 10 ปี กองทัพสหรัฐครอบครองวัตถุยานบินลึกลับเหล่านั้นอยู่ หลุยตอบว่า ใช่ นักข่าวถามอีกว่า คุณคิดว่ากองทัพสหรัฐครอบครองชิ้นส่วน UFO ไว้อยู่ในปัจจุบันนี้ใช่หรือไม่ หลุยตอบอย่างหนักแน่น พูดง่ายๆอีกครั้งว่า ใช่ ในปัจจุบันนี้เพนตากอนยอมเปิดเผยโครงการสืบสวน UFO รวมทั้งคลิป UFO ซึ่งมันอาจจะมีอะไรแอบแฝงอยู่หรือไม่ โดยปกติแล้วกระทรวงกลาโหมของสหรัฐไม่เคยยอมรับอะไรเลย หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าปัจจุบันสาธารณะใช้โทรศัพท์รวมถึงมีกล้องถ่ายรูป สามารถถ่ายภาพติด UFO ได้บ่อยครั้งขึ้น กระทรวงกลาโหมเลยคิดว่าคงปกปิดเรื่อง UFO ไว้อีกไม่ได้แล้ว เลยปล่อยคลิปออกมาก่อน เพื่อไม่ให้เกิดความโกลาหลในอนาคต เมื่อวันใดวันหนึ่ง UFO มาปรากฏให้ชาวโลกเห็น ก็จะบอกเป็นนัยยะว่า เพนตากอนกระทรวงกลาโหมของสหรัฐ รู้ก่อนแล้ว ศึกษามาก่อนแล้ว พวกเขาเป็นเจ้าในเรื่องอวกาศ เรื่อง UFO และเรื่องมนุษย์ต่างดาว เป็นเรื่องที่เขารู้มานานแล้ว และสมควรที่จะเป็นผู้นำของโลกอยู่ต่อไป โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ